ที่นี่ สถานีวิทยุหม้อกอกแม่แกกน้ำบ้านดอนไม่งาม ต่อไปท่านจะได้ฟังข่าวไปแต่เงิน สิบล้อตำรถไฟมอเตอร์ไซค์เลยดังแตก ส่วนโซเฟอร์จ้าที่ตายที่ยังแต่คนขับปลอดภัย แสดงว่าคนขับเก่งกว่าโซเฟอร์ รถดูดซ่วมกับรถแก้หมาเกิดส้นกันอย่างแหง รถดูดซ่วมความขี่เฮียซ้ายเฮียซ้าย เพราะกระนั้นคอกหมาก็เลยแตก หมาได้ลังลงมากินขี่จนหมดรถ ผู้เสียหายคือเจ้าของขี่นั่นเอง ข้าวอุตุ คาดว่าที่จังหวัดเลยคืนนี้อากาศสิลดลงเพียงตุ่มม่อง มื้อเช้าบ้านนอนไม่งามของเฮาอากาศสิสูงขึ้นเพียงคอ อากาศสิฮ้อนจัดเมื่อเวลาแก่เสียตากแดด ข้าวเกษตร เกษตรแก่กินได้แต่ใน เกษตรอ่อนกินได้ถึงเปียก
ខ្ញុំសូមរៀបរាប់ជម្រាបសន្តានឲ្យបានដឹង
គុំនៅស្ងៀមត្រឹងបាត់ឆឹងអញ្ចឹងត្រូវប្រឹងរឹងប៉ឹងព្រោះមានលៀនជាច្រើនណាស់មិនដឹងអ្នកណាស្នងតំណែងមកអីអញ្ចឹងកុំធ្វើជាសំណែននៅលើហឹងបើគេមិនឲ្យតម្លៃរត់ចូលព្រៃធ្វើជាសឹងបើចូលទឹកដូចកំពើនៅលើឈើធ្វើជាច្រឹង
ขึ้นนี่เนาะ
ครับ
ริมฝีปากอันบางๆของฉันนี่เนาะ
บางมองได้
เขาสิจูบเบิดขึ้น
เป็นตะข้อแข็งหายถุง
มันเป็นจูบเฉยๆเขาจิสวนลิ้นฉันพวน ข้อขาวๆของฉันนี่เขาสิดูดเบิดขึ้นยังมือเสาแม่แหละเป็นเจ้าเป็นเจ้า วันล้อมสีแชมพูกันที่แรกกัน หีฉันเนาะ
พาเจ้าสังกาว่าแถให้เกียรติพี่น้องเพื่อนได้ไหม
ขอโทษมันดีใจไร
บอกคำใหม่
อีหนาน้อยหมวยโปกฉันเนาะ มึงเตรียมตัวไล่ฟาดที่พาหัวมึงมาแรงนี่
อืม
ฟาดที่พาหัวป่าหมอล้มที่หาข้อนอไม่ อีทางใจมึงจิตเตียกับพุทธจำบุย
องค์โดยองค์เดียก
คืออยู่
ดึกดึกยันเดา
อืม
เดาชาชามีแหงโดน เดาโดนโดนเหมยกกดาบ เด็กเล็กเด็กหน่อยโมนี่คอยเฉียกจำบักจำเกณฑ์ ผู้ที่ตายไปพังผู้ที่ยังขี่กันไปเรื่อยๆ เหมยเฮ็ดเบียกและเหมยอีรีเหมยฉีฮีจะเหมยอ้อนชอน
โอ้ยเศร้าเนี่ย
ยี่หน่อยจีดีก็ยี่ไง
โอ้ย เอ๊ะเพิ่นนี่แหม
เอาภาษาคนเฮานี่มันต่างกันเด้
เอาละฮะเนี่ยฮะเนี่ยจัดการแล้วก็ดังไงใจจิกกะเด้งน้ำหาแดงพาแดงก็มาพาพงพูนะหัวใจหมุนหันไปดักอีแม่ที่คือนาได้ได้เด่นในน่ะเป็นลงคอลงตากะบาทางหน้าจำ